ข่าวดีสำหรับประชาชนคนไทยทั่วประเทศครับ รัฐบาลประกาศลดค่าไฟฟ้าลงเหลือ สามบาทเก้าสิบแปด สตางค์ต่อหน่วยนะครับ ซึ่งต่ำกว่าที่คณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานหรือว่ากกพที่เคยประกาศไว้ก่อนหน้านี้ สี่บาทสิบห้า สตางค์ต่อหน่วย โดยรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีคุณศศิกานต์วัฒนะจันทร์เผยว่าความสำเร็จในการลดค่าไฟครั้งนี้เกิดจากการบูรณาการการทำงานของทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง หลังจากที่ครม.มีมติเมื่อ หนึ่ง เมษายนที่ผ่านมาให้กำหนดเป้าหมายปรับลดอัตราค่าไฟฟ้าลงเหลือไม่เกิน สามบาทเก้าสิบเก้า สตางค์ต่อหน่วย ซึ่งคุณพีรพันธุ์สาลีรัฐวิภาครองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานได้รับมอบหมายให้กำกับดูแลการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยหรือว่ากฟผ.ร่วมกับคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานเพื่อดำเนินการให้บรรลุเป้าหมายในการลดค่าไฟนะครับ นอกจากนี้ครม.ยังมีมติให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องแก้ไขปัญหาโครงสร้างต้นทุนไฟฟ้าใน สาม ข้อสำคัญภายใน สี่สิบห้า วันครับ ข้อแรกคือแก้ไขปัญหาสัญญาซื้อขายไฟฟ้าที่มีการให้ส่วนเพิ่มราคารับซื้อไฟฟ้าและรูปแบบการให้เงินสนับสนุนตามต้นทุนที่แท้จริง รวมถึงเงื่อนไขสัญญาที่ไม่มีวันสิ้นสุด สอง คือแก้ไขปัญหาเรื่องของค่าความพร้อมจ่ายและค่าพลังงานจากโรงไฟฟ้าเอกชนรายใหญ่ที่มีเงื่อนไขทำให้รัฐเสียเปรียบ และข้อสุดท้ายแก้ปัญหาอุปสรรคในสัญญารับซื้อไฟฟ้าต่างๆที่ทำให้ศูนย์ควบคุมระบบไฟฟ้าไม่สามารถบริหารจัดการให้ต้นทุนการผลิตไฟฟ้าลดลงได้ครับ